จูนสมองจูนหัวใจเข้ากับคลื่นของจักรวาล Balance your body mind spirit สิ่งที่หมอน้ำจะพูดนะคะในคลิปนี้นะคะ ก็มาจากการสรุปคำสอนของดร.โจ ดิสเพนซาในหนังสือ Becoming Supernatural ซึ่งแปลภาษาไทยเขาใช้คำว่าลิขิตปาฏิหาริย์นะคะหมอน้ำจะมาพูดในส่วนที่ดร.โจได้กล่าวถึงความถี่ที่ชื่อว่าชูมัน resonance ถ้ารายละเอียดเรื่อง Schumann resonance คืออะไรอย่างเงี้ยขอแนะนำให้ฟังคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งหมอน้ำเพิ่งปล่อยไปนะคะเมื่อคลิปก่อนที่จะเจอคลิปเนี้ยนะคะลองเลื่อนดูได้ ในคลิปนี้นะคะจะพูดถึง Schumann resonance ในมุมมองของดร.โจ หนึ่งนะคะเราเป็นส่วนหนึ่งของสนามแม่เหล็กโลกดร.โจบอกว่าระบบประสาทของเราเนี่ยจูนเข้ากับ Schumann resonance ได้ ร่างกายเนี่ยไม่ได้แยกจากพลังงานของโลกแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของ โลก และการที่เรากลับมาจูน คลื่นนี้ได้เนี่ยมันจะเป็นการทำให้เราเนี่ยได้คืนสมดุลนะคะหรือว่า balance ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเรา 2เมื่อสมองเราเนี่ย sync กับ Schumann resonance เราจะเข้าถึง quantum field บางคนถาม quantum field คืออะไรหมอน้ำ quantum field คือสนามความเป็นไปได้คือสนามพลังงาน ที่มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา เวลาที่คุณ manifest ไปอ่ะ คือไม่มีอะไรเลยที่ quantum field หรือสนามพลังงานเนี่ยไม่มีคือมันมีหมด คำถามคืออ้าวหมอน้ำแล้วทำไมเวลาเรา manifest เราไม่ได้สักทีเราขอกับจักรวาลเราสั่งกับจักรวาลทำไมเราไม่ได้สักทีนั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยยังจูนขึ้นนั้นน่ะไม่ถึงสิ่งที่เราขอสิ่งที่เราขออยู่คลื่นหนึ่ง สมมตินะเหมือนเพลงที่คุณฟังเพลงที่คุณฟังสมมติอยู่คลื่น500เพลงที่คุณฟังนะอยู่คลื่น500เพลงเอามาใหม่เพลงที่คุณอยากฟังอยู่คลื่น500แต่ตัวคุณน่ะตอนเนี้ย กำลังจูนตัวคุณก็เหมือนกับเสาสัญญาณอย่างหนึ่งเสาสัญญาณวิทยุเสาสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งตัวคุณเองอ่ะ แบบ เป็นคลื่น200อ่ะแล้วสิ่งที่คุณเพลงที่คุณอยากฟังอ่ะเป็นคลื่น500แล้วตัวคุณเอง200คุณก็เลยยังไม่ได้ถึงเพลงนั้นอ่ะถึงคลื่นนั้นอ่ะเพราะนั้นหน้าที่คุณคือปรับระดับคลื่นพลังงานของตัวเองหรือหมอน้ำเคยแชร์ไว้ นะปรับระดับความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ถึงให้แมทชิ่งกันกับคลื่นพลังงานนั้นซึ่งทุกอย่างมันอยู่ในสิ่งที่ดร.โจเรียกว่า quantum field สนามความเป็นไปได้ เมื่อเราฝึกสมาธิจนสมองเข้าสู่คลื่นอัลฟาทีตาสนามพลังงานรอบตัวเราจะเริ่มเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะเหนือธรรมชาติ เราจะสัมผัสได้ถึงแรงบันดาลใจ ความสงบระดับลึก และพลังงานใหม่ๆที่อยู่เหนือโลกของวัตถุ มันเป็นเขาเรียกว่าโลกมิติที่มันเป็นเรียกว่ามิติที่5เนาะมิติที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่ามิติที่3มิติที่ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ตาหูจมูกลิ้น กายสัมผัสอะไรพวกเนี้ยเนี่ยคือมิติที่3มิติที่มีข้าวของที่จับต้องได้แต่มิติของพลังงานหรือว่า quantum field นั่นแหละนะคะคือสภาวะเหนือธรรมชาติเมื่อเราสมองเรา sync กับเนี่ย Schumann resonance น่ะมันจะทำให้เราอ่ะเขาเรียก เคลื่อนนะคะเคลื่อนเข้าสู่มิติที่5นั่นแหละนะคะ3หากเราตัดขาดจากคลื่นพลังงานชีวิตเรามันจะแบบว่าสะดุดติดขัดหรือว่าแบบจังหวะมันจะแบบค่อมๆถ้าเหมือนเพลงก็เหมือนเพลงมันแผ่นเสียงมันตกล่องหรือว่า <laughs> เก่ากว่านั้นกี่ก็คือเทปมันยืดมันยานประมาณนี้เพราะนั้น อันที่3เนี่ยที่เราข้อที่3ที่ดร.โจท่านได้กล่าวไว้เนี่ยก็คือหากเราตัดขาดจากคลื่นธรรมชาติอันเนี้ยนะคะ Schumann resonance เนี่ยชีวิตเรามันจะแบบมันจะแบบมันจะติดติดขัดขัดมันจะสะดุด โลกสมัยใหม่เราอะเนาะมันเต็มไปด้วยแบบสิ่งรบกวนไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์คลื่นสังเคราะห์นะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะทำให้เราตัดขาดจากการที่จะเชื่อมโยงหรือว่าจูนกับคลื่นธรรมชาติที่มันมีอยู่แล้วซึ่งจริงๆแล้วพวกเราอะจูนกับคลื่นนี้มาตั้งแต่เกิดนะ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน สิ่งเหล่านี้มันทำให้คลื่นสมองเราอะติดอยู่ในภาวะเบต้าเรื้อรัง เบต้าเรื้อรังเบต้าเรื้อรังคือเป็นคลื่นสมองที่เขาเรียกว่าอะไรความเครียดความกลัวความเอาตัวรอดอยู่ในโหมดแบบ ไล่ล่าอยู่ตลอดนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกเรารู้สึกเหนื่อยเบื่อไม่เป็นตัวเองเพราะว่าเราหลุดจากการเชื่อมต่อภายในหรือหลุดจากการเชื่อมต่อนะคะกับโลกหรือพลังงานที่ความถี่ที่เรียกว่า Schumann resonance วิธีปฏิบัตินะคะที่เราจะจูนเข้ากับ Schumann resonance อีกครั้งคือ1ที่ดร.โจ แนะนำไว้นะคะ1ฝึกสมาธิให้สมองเข้าสู่คลื่นอัลฟาและทีตา อัลฟาคลื่นสมองอัลฟาทำยังไงเข้าถึงสมาธินี้เนาะหมอน้ำได้พูดไว้ในคลิป ก่อนหน้านี้น่าจะเป็น2เดือนแล้วหมอน้ำทำพานะคะเพื่อนๆเนี่ยเข้าทำคลิปไว้นะคะในแอปแดงไปดู playlist เยียวยาตัวเองเนาะ ดูได้ว่าการทำสมาธิเข้าสู่ภาวะ อัลฟาเนี่ยทำยังไงเนาะพอนั่งไปเรื่อยๆลึกๆมันก็จะเข้าสู่ทีตาเองนะคะ การฝึกสมาธิ อันที่1นะวิธีจูน Schumann resonance ฝึกสมาธิให้สมองเข้าสู่ภาวะอัลฟาคือภาวะผ่อนคลาย แล้วก็ผ่อนคลายในระดับลึกมากๆนะคะ เช่นอาจ จะผ่านการทำให้ฝึกการรับรู้อ่ะท่านดร.โจจะใช้คำว่า body part space ก็คือการนำความรู้สึกอ่ะ ไหลผ่านร่างกายรับรู้ร่างกายในส่วนต่างๆเอาจิตของเราไปรับรู้ร่างกายส่วนต่างๆต่างๆต่างๆให้ฝึกให้จิตอยู่กับ ร่างกายของเรา แล้วก็วิธีที่สองนะคะ ก็ใช้วิธีแบบ อวยพรจักระซึ่งหมอน้ำจะใช้คำว่าเรกิ ซึ่งมันเป็นวิธีเดียวกัน ซึ่งมันเป็นวิธีเดียวกันนะ การทำสมาธิอวยพรจักระซึ่งท่านใช้คำว่า blessing of energy centers เนาะ การปลุกพลังงานนะแต่ละจักระซึ่งร่างกายเราจะมีอยู่7จักระซึ่งหมอน้ำมาเรียนตรงเนี้ยมาก่อนที่จะมาอ่านหนังสือเล่มนี้ หมอน้ำเรียนเรกิ เรกิคือการทำงานนะคะ การ balance การสมดุลพลังงานนะคะ ที่มีจุด7จุดในร่างกายเรา ซึ่งการทำเรกิตรงเนี้ยหมอน้ำก็ทำคลิปไว้อีกเหมือนกัน ซึ่งอยู่ใน playlist เยียวยาตัวเอง เนาะการบำบัดพลังงานนะคะ ก็ไปดูเนาะวิธีที่2นะคะ ใช้ร่างกายของเราเนี่ยนำร่างกายของเราเนี่ยพาร่างกายของเราเนี่ยไปสัมผัสกับโลกยังไง โดยการเดินเท้าเปล่า เนาะไปเดินเท้าเปล่า คุณไปทะเลคุณก็ถอดรองเท้าเดินเดินเดิน ย่ำบนผืนทราย คุณไป น้ำตก คุณก็ใช้เท้าเปล่าของคุณสัมผัสกับธรรมชาติสัมผัสกับพื้นโลก คุณไปสนามหญ้า คุณไปเดินป่า ซึ่งเดินป่าก็อาจจะต้องระวังเรื่องอะไรเนาะก็เอาเป็นว่าแบบถ้ามันมีแบบสนามหญ้าอะไรเงี้ย คุณก็ใช้เท้าเปล่าของคุณสัมผัสพื้นโลกไปตรงๆ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ พาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติเยอะๆ มันเป็นการ reset ระบบประสาทของคุณ และสนามแม่เหล็กของร่างกายคุณมันจะได้ถูก boost ขึ้นมา 3 นะคะ อยู่ในพลังงานของความรัก ความเมตตา แล้วก็ความซาบซึ้งใจ ซึ่งคลื่นอารมณ์เหล่านี้มันจะจูนตรงกับคลื่นพลังของจักรวาล หรือว่ามันจะเป็นคลื่นของ quantum field สนามความเป็นไปได้ สิ่งที่คุณ manifest ก็จะอยู่ในคลื่นนั้น แล้วก็มันจะช่วยเปิดหัวใจของคุณนะคะ และยกระดับพลังจิตของคุณนะให้สูงขึ้นทันที โดยการทำแบบที่หมอน้ำบอกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำเรกิ ไม่ว่าจะเป็นการพาตัวเองไปสัมผัสกับธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการ ซาบซึ้งขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความรักความเมตตาให้กับมนุษยชาติสรรพสัตว์ทั้งหลาย สรุปก็คือเมื่อเวลาที่คุณซิงก์กับคลื่นของโลก คุณจะกลับมาสัมผัสกับโลกใหม่ ที่มันอยู่ในตัวคุณ โลกที่เต็มไปด้วยความสงบ ความรู้แจ้งและความศักดิ์สิทธิ์ โลกที่ไม่ต้องควบคุม แต่แค่ปรากฏเพราะคุณได้กลับมาจูนกับชีวิตของคุณได้อีกครั้งนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ